ร้านน่ารักมากสวยจริงๆเลยข้างล่างทำเป็น
น่ารัก อันนี้ ดอกไม้ค่ะพี่แหม่ม
ข้างบนมีกี่ชั้น
มีสี่ชั้น
เราทำเป็นอะไรบ้างคะ
ก็คาเฟ่ชั้นสองกับสามแล้วก็ข้างบนก็พักอาศัยเองค่ะ
ค่ะ อ๋อเราอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม่
ใช ค่ะ โอ้ยสวยมากๆค่ะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยบางอย่างบางอย่างที่มันสวยบางทีเราก็ไม่ต้องให้มัน
นะ ไม่ต้องมา
เห็นทั้งหมด
ให้มันพอมๆอ้วนๆเหมือน่ภรรยาผมใช่ไหม
ให้มันใช แล้วก็ ให้มันโดนแบบบางๆนิดๆเข้าไปช่วยให้
<laughs> อิ๋วอิ๋วแมงวีมาแล้วแมงแมงวีมาแล้ว
จ๋า
ไม่ได้ยินป้อมป้อมมานานแล้ว
<laughs>
พี่เอ๋วจัดให้ขอบคุณขอบคุณนะคะคุณสามี
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ได้รับดอกไม้จากผมนานมากแล้ว
ได้ค่ะ อ๋อค่ะ
คุณโมแต่ไปให้ใครอยู่
นี่ให้อยู่คนเดียวแหละ
<laughs>
ทำไมไม่สบตาเวลาให้อยู่คนเดียวมาพูดสิพูดสิ
ให้หัวใจแล้วจะเอาอะไรอีก
โอ้โห